มาเต้นเพลงสุดฮิตใน t ิ k กต k อกมาทั้งโรเซ่เจนนี่และลิซ่าเลย แต่ไฮไลท์ดูเหมือนจะเป็นที่สีหน้าของสามสาวแบล็คพเนี่แหละครับอย่างเจนนี่ก่อนเริ่มเพลงก็กรอกตามองบนไปหนึ่งจังหวะซึ่งไม่ใช่ว่าเธอมองบนหรืออะไรนะครับปกติเจนนี่เนี่ยจะชอบกรอกตาบนเพราะว่าเธอนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับคอนแทคเลนส์ของเธอนั่นเองเห็นได้หลายๆครั้งหลายๆเวทีและตอนท้ายเต้นไปเต้นมาจะดูเหมือนมีจังหวะหนึ่งที่เจนนี่เกือบจะหลุดคำออกมาตอนจังหวะสุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นเพราะอะไรในขณะที่น้องลิซ่านั้นถ้าเธอเป็นนักแสดงตอนนี้เธอก็น่าจะไดออสการ์ Oscar อย่างไม่ยากเย็นครับนน้ตตอ กหนีบอิปิทีเดียวก็เต้นไปเรื่อยๆตามจังหวะคู่กับรุ่นพี่ของเธอแต่ทีนี้มีเหมือนจังหวะหนึ่งที่ลิซ่าเกือบหลุดคำเหมือนกันพร้อมกับหันไปมองหน้าโรเซ่เหตุเป็นเพราะว่าโรเซ่นั้นเต้นผิดท่านั่นเองครับหรือไม่แน่นะอาจจะจงใจผิดหรือเปล่าเพราะดูจังหวะสุดท้ายแล้วโรเซ่ก็อมยิ้มเหมือนกันเหมือนจะแกล้งเพื่อนในวงสําเร็จแล้วนะครับซึ่งทั้งสาวเจนนี่และลิซ่าก็ออกอาการอมยิ้มนิดๆถ้าเต้นที่ถูกต้องก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็มีคนทําวิดีโอเปรียบเทียบเนนนนนี่่รรรยย้้้้อออูจจาากกสหโซแแแลวตัังงใพืคบ งานนี้ไม่แน่นะคลิปนี้อาจจะเป็นหนึ่งในคลิปที่มียอดวิวเยอะเบอร์ต้นๆของ TikTok ก็ว่าได้เพราะก่อนหน้านี้ลิซ่ากับโรเซ่ก็ทําสถิติร้อยล้านวิวอย่างไม่ยากเย็นมาแล้วครับแค่โพส์คลิปขำๆเท่านั้นแล้วคราวนี้มาถึง3สาว b l a c k พิง k ด้วยกันนะพลังแห่งความนิยมย่อมทวีคูณยิ่งขึ้นไปอีกอัดคลิปติ k กต k อครั้งนี้พิเศษสุดๆอัดที่สถานทูตอังกฤษ ประจำกรุงโซลเกาหลีใต้แล้วดูความปลื้มของท่านทูที่มีต่อสาวแบล็ k พิงค์สิครับแม้จะผ่านมาวัน2วันแล้วก็ยังโพสต์ภาพเกี่ยวกับสาวแบล็ k พิงค์ไม่หยุดเลยโพสตทั้งภาพข่าวแล้วก็ภาพที่ได้ถ่ายคู่กับสาวหรือแม้แต่ภาพที่มีแต่สาวแบล็ k พิงค์ท่านทูตก็โพสต์ด้วยส่วนพี่จีซูถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในคลิปนะครับแต่ก็มีประเด็นให้พูดถึงอีกแล้ว พราะก่อนหน้านี้สี่สาวแบล็กทิงได้มีโอกาสไปถ่ายปกนิตยสารโล่งิงสโตนแล้วก็มีบทสัมภาษณ์ลึกซึ้งกินใจมากมายซึ่งทางปกเนียาเขาก็จะมาโพสต์เรื่อยๆนะครับหลังจากที่สาวๆถ่ายเสร็จก็มาโพสต์วันต่อวันเลยแต่ปรากฏว่าของพี่จีซูเนี่ยทาง YG ลืมอยู่คนเดียวนั่นเองครับแล้วก็มีคนไปทวงถามอยู่ใต้โพสต์ของเจนนี่เต็มไปหมดเลยเพราะว่าเจนนี่นั้นเพิ่งโพสต์ไปล่าสุดก่อนจีซูหลายคนก็สงสัยว่าทำไมทาง YG เนี่ยถึงชอบลืมจีซูบ่อยๆบางคนก็ถามว่า YG เป็นอะไรกับจีซูเหมมืออนการารทงงถขแฟ จะได้ผลพอสมควรนะครับเพราะล่าสุด ทาง YG ก็มาแก้ไขแล้วก็โพสร,รูปจีซูเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับปกนิยสาร Rolling Stone ก็โชคดีนะครับที่แก้ไขก่อนไม่งั้นเดี๋ยวโดวนทัวลงเกือบดราม่าไปนะครับท่านผู้ชมแล้วถ้าเกิดช่วงนี้ใครมีโอกาสได้แวะเวียนไปดู IG ของน้องลิซ่าก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ดีๆให้กับน้องหน่อยนะครับเพราะว่าเห็นว่ายอดไ G ของน้องลิซ่าฟังนี้มีขึ้นมีลงแปลกๆนะครับก่อนหน้านี้จะ78ล้านแล้วตอนนี้ตกมาอยู่77.8ล้านอีกครั้งหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชมประหลาดใจมากครับสช่วงนี้